กับเขาล่ะ
ไปทำเพื่อ มันไม่ใช่เรื่องของเรา เออ
แล้วรออะไรล่ะ
แต่งงาน
ใครจะไปแต่งงานด้วย
เธอ
เธออะไรเธอเธออะไร
เธอนั้นเธอ
หัวหน้า
ฮะ
แป๊บแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
แม่ค้าร้านโทรศัพท์ตกเก้าอี้ตายไปแล้วมั้ง
ไม่ใช่
เขานั่งข้างล่าง
เขาก็
กูมองไม่เห็นเขาแล้วอ่ะ
เออ ข้าง
ลงมานั่งในร้าน
ยิ่งสูงยิ่งหนาว ก็ลงมานั่งข้างล่าง
อ๋อ
อะไรใครแต่งงาน
ยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่นั่งในเนี้ยร้อนร้อน
ดูเอาว่าเล่นเยอะไม่เยอะอะ
โอ้
ไม้ฉีกมัน
สัญ พอแล้วเลิกตีได้แล้ว
ไม่ได้ละ
นี่ สัญญา
สัญญาอะไร
สัญญาที่เขียนไว้ว่าแต่ง
ของจริงหรือเปล่า อย่ามาแอบอ้าง
ว่ากู ไหนมึงอ่านที มึงอ่านที อ่าน
อะไรให้อ่าน
สัญญาพี่
ของปลอม
โอ้
ของ
กลัวของจริง กลัวของแท้ มึงโดนสตีนกูแน่ เอาไหมเอาไหม กูถีบแท้มึงเอ้ยกูถีบเขาแท้ๆเอาเอามึงดูที ของแท้มึงก็ดูไว้นะของจริงมึงก็ดูไว้มึงโดนสตีนกูแน่
กูเหมือนลูกเลี้ยงมึง ทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่าง
อะไร
คุยเก่งจังเลยนะ คุยพูดเก่งจังเลย
โน่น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 
เออ ไปรับรางวัลไป
ไม่เจ็บหรอกอยากตีก็ตีไปเถอะ
เออ ใครก็ได้ไปเอาค้อนทอให้หน่อยสิ
เอาให้มัน
สาราม สารามสารามรับรางวัลด้วยครับ
เบล
สาราม
นี่
เฮ้ย
เพื่อนเรียกเขารีบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณครับ
ทำไมเมื่อกี้นิ้วสั้นจัง
ใคร
โอ้โหขอบคุณครับ
มันใช้มือไม่ใช้อะไรขวักเลยอะ
โอ้โหเล่นแล้วมีสัญญาอะไรบอกแล้วว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ก็แต่งแต่งไปก่อนฟาบาท
ใครจะไปแต่งได้
ไอ้เบล
ค่อยเลิกที่หลัง ก็เรามีสัญญาจะไปคัดค้านได้ไงล่ะฟาบาท
เบล ระวังล่องระวังล่อง
อืม
ลองอะไรฮะ
ล่องตูดออก เออดึงหน่อย
นับมันสุดแล้ว
ทำไมแฟบขนาดนั้น
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
เนี่ย ลูกเมียรับประทานก้นด้วย
ลูกไม่ใช่กระสือนะประธานคน
เออเรียบแบนจะหมดอ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
ได้
อะไรของมึงเนี่ย
อะไร
ความสุขกู
ใครจะไปแต่งงานก็ไม่รู้เนี่ย
เอาฟาบาทก็ต้องแต่งนี่มันเรื่องฟาบาทพี่ดงอ่ะ
ไม่แต่งไม่แต่ง
แต่งเลย
ไม่แต่งไง
ไม่แต่งไม่แต่ง
ไม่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 แต่งแล้วก็คือแต่งอย่ามาพูดเยอะ
ไม่แต่ง
แต่ง
ไม่แต่งอ่ะ ใครจะไปแต่ง
อย่าแลมอีกตอนสาวๆผมยาวสีขาวเขาจัง ไฟใจแล้วกาก้อนน้ำบังบาได้ทอพาราเธอคาบายเฮ้ยไอ้ดาที่ดามันใช้คาเธอดาบากิตาเบอร์ฮาเดกาได้ได้ อาเดเธอดาบากิดากาเดละโคตาลาบา
อุ้ย นี่ ท่านหลุดผ่านดงมาได้นะ
มึงห่วงคนอื่นบ้างไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่ทำพ่อหรอกผมไม่เคยพลาด ถ้ามันโดนพ่อนะผมจะเอาหัวผมไปรับแทน
จะรับยังไงก็หลุดมาแต่เท้าเนี่ยลูก
ไม่ชอบเล่นเยอะ
ยายแล่มยายแล่ม
ถ้าเป็นพระเอกอะไรนะ อะไรนะเพลงอันเนี้ยเพลงอันเนี้ย ถ้าเป็นพระเอกอีกคนเมื่ออายวะ
มันหยีตาทำไม
ไม่รู้
เอานึกเนื้อนึกเนื้อ
คอยเป็นพระ
โอ้วันนี้สไตล์เลย
แกซ้อมเล็งมาหลายคืนแล้ว
เฮ้ย
ดีตายซะเลยก็ดีผายจะได้ไม่ต้องเล่นแล้วเรื่องนี้ ขอทุกคืนเลยจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มีทางหรอก
ยังอยู่เหรอ
มึงยังอยู่อีกเลย
มันไม่ได้สะทกสะท้านไอ้แค่เนี้ย
นี่กูพูดตรงๆนะกูเจอมึงคนเดียวกูก็ปวดหัวแล้ว และถ้าดำดงไปเจอกับแก้วหน้าม้าอีกพวกกูไม่เป็นบ้ากันเลยเลย กูถามจริงใครนึกงานนี้ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันที่จะเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะเผาเซ็นทรัลให้ดู
ไม่มีหรอก จัดที่โลตัส
มึงไปงานไหนเนี่ย
เข้าใจ
มึงไปไหนเนี่ย
ไปไหนเนี่ยมึงอยู่คณะอะไรเนี่ย
ดู ดูเซ็นทรัล หัวซ้ำเลยซ้ำเลย
เออไม่หรอกหมอแม่แก้วเขาเรียบร้อย
เหรอ
อื
พูดจาเพราะ
ม
เหรอ
ต้องมาพูดเนี่ยต้องมาพูดเนี่ย
อะไร นี่ฉันไม่แต่งงานหรอก
แต่ง
ไม่แต่ง
ก็ช่างเหอะแต่งก็คือแต่ง
<coughs> เอาเป็นว่า ฟังนะ ฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน แต่ว่า อะไร เออ
ช่างมัน
ในเมื่อฉันยอมรับเป็นสามีเธอ ฉันก็จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วครับ มันไล่แล้ว โอ้
ไอ้เปียก
ฮะ
ไปไหนอะมานี่สิจะยกเมียให้
อะไรนะ
จะยกเมียให้
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ทำไม
ไม่พร้อม
อ่ะ ไม่พร้อมเป็นอะไรทำไมไม่พร้อมอ่ะ
เมนมา
สีอะไรจ๊ะ
อย่าเสือกกับกูอีดง
อุ้ยน่ารักมึงเนาะ
อ่าคุณศรราม มานี่หน่อยสิลูก ลูกมานี่หน่อยมานี่ มาเร็วๆมาเร็วมาเร็ว
เอาจริงเหรอ
เอาจริง จะยืมอีกเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะ
ให้จริงปะล่ะ ถ้าพ่อให้ผมยอมทุกอย่าง
ต้องล็อกไลน์อยู่
ให้ทำไม เห็นแค่นี้มึงกระอักไอแล้วเหรอ
กะอักไอ
อยากถามอะไรถามก็เลยสเปคป่ะเนี่ย
ไม่ค่อยอยากจะถามอะไรมันเลยอะ
ถามถามได้ไม่เป็นไร
มันในฐานะที่เป็นเพื่อนกันนะนะ
เป็นเพื่อนกัน
เวลามึงเยี่ยวน่ะ มันพ่นขาตัวเองไหม อันนี้ถามเฉยๆถามเฉยๆกูไม่ได้ว่าอะไรมึงหรอก
ถาม กูตอบได้กูมีคำตอบให้
อืม
ยังไงตอบสิเออ คนเขาก็อยากรู้กันทั้งนั้นนะลูก มีสีแดงด้วย
เนี่ย
อืม
กูเก็บมาสิบสามคืนแล้ว
อืม มึงมึงเป็นโรคอะไรไหมนี่มึงอักเสบไหมนี่มันเป็นสีแดงนั่นน่ะ
เล่นหลายคืนจัดเริ่มเยี่ยวเป็นเลือดแล้วกู ไม่เอาไม่เอาขอร้องไม่เอา
งั้น
ก็กูก็ไม่เอาเหมือน
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
กูก็ไม่เอา
งั้นยก ยกให้ในแฉะเลยไป รับไป คำสั่งจากเราสอนสิ่ง
แฉะนู้นหรือว่าแฉะตรงนั้น
แฉะมึงไง
<laughs> แฉะนู้นเถอะแฉะตรงนี้มีกลิ่นไม่ไหว